ชิบหายละ
เฮ้ยสูอยู่ไสกูอยู่ในตู้
ผีย่างเป็น pattern เอามึงไปช่วยสัตว์เองเหรอวะ
อยู่ในตู้
มึงไปใส่บอดมึงไปใส่บอด
เหี้ยมันย่างเป็น
มึงอยู่ใส่
pattern
อยู่ในตู้
บ่แม่นสัตว์มาดิว
อ๋อนี่ไงเสียงยางมันเคยได้ยินปะ
ยิงด้วยจับ
บอทมันมามันมามันมาตบกัน
มันยางห่อนนี่บ่วะ
ไม่รู้
ไปสู่ห้างนี่สู่ห้างนี่ก่อน ห้างนี่ก่อน เดี๋ยวจะห้างขอบสูได้ไหมค่อยไปไล่ไปเรื่อยๆไหมสูมันหาไง
แล้วต่อมันยางพื้นมันสั่นนำบ่
โอ้โห พ่อต้องเก็บผีเสื้ออีก13ตัวอะ เดี๋ยวกูดูล่าล่าบักบอลใหญ่แล้ว บัก เหี้ย
มาดีมาดีมาเร็วมาเร็ว
เออเปิดตู้ไว้แล้ว
มาจุด
เห็นตู้เปิดเฮ้ย
มาอุ้ย
พอ
กูแตกวะ
กูรีในตู้ไอ้กูรีในตู้
โอ้กูไม่รอด กูไม่รอด ไอ้เหี้ยสมมติบอกกูว่า
ไอ้ยังมีคนเร็วที่สูงพี่ไอ้มันเร็วเกินไปป่าวะ
เออ ปวดเร็วเลย
กูว่าแล้วเป็นอย่างมันคือต้องไฮแลนด์มาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มันเร็วจนแบบ
รีในตู้คือหลอดนะเว้ย แบบไม่ต้องปิดประตูก็ได้เว้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยบอสเอาบ่
เออพวกกูแลนแล้วมันแลนผ่านกูไปกูจังปิดประตู
เนี่ย เอาบ่
มึงเปิดหน่อยนี่
เปิดไว้เปิดไว้
แจ๋ว
แมงมาแมนแลนมาแดงข้างหลังนะเฮ้ย
โคตรแจ๋ว
ต้องใส่หูฟังว่ะ
เสียงฟังพอไหมยิง
รอกูด้วย
เอี้ยของโคตรกวนไอ้สัส
ตู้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 
เฮ้ย มือเราสั่น
มันมามันมา
กูแตกอีกแล้ว
กูรีได้ตู้อีกแล้ว
แม่งเอ้ยจอกูยืดจอกูยืด
เฮ้ยสูมันเฮ้ยเฮ้ยสูสูสู มันมีของยิงใส่ขี้พร้อม
เฮ้ยมันยางพาหนากูไปเลยตัวดำๆก็ผีเปลี่ยนเลยเฮ้ย
มึงอยู่ชั้นสองปะ
เออกูอยู่ชั้นสองอยู่ในตู้ข้างซ้ายอะทางซ้ายอะ
ใช่โอ้โหกูตูอยู่ด้านกูอยู่ด้านขวา
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตู้กูอ่ะ
บอกกูอยู่ไก่เลยอ่ะ
เฮ้ยตกจอกูสั้นตลอดเลยเฮ้ย
อ๋อแสดงว่าซันมันอยู่ไก่ไอ้กูโจ๊กมา
เฮ้ยไปเก็บผีเสื้อ
เก็บ เก็บ
สวย
ตรงจอกูสั้น
เฮ้ยสูอยู่ใส่
กูอยู่ในตู้ทางซ้ายตกทางกับชั้นสองอะมาหากูเนี่ย
เฮ้ย อะไรไปเสือละอะไรไปเสือละ
จอกูสั้นตัด
เดี๋ยวกูโจ๊กไป
ไอ้เหี้ ย มันได้ขากู มันได้ขากู
เฮ้ยกูเข้าไปในห้องหนึ่ง
เฮ้ยสู เฮ้ยว่าใส่กูเนี่ย
เฮ้ยมันคือจังเกมอ่ะนะน่ามึงเคยเห็นป่ะไอเกมมันเป็นอาจารย์หัวโล้นๆใส่สูทสีเขียวอ่ะ
เกมอ๋อเอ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 อ
เฮ้ยสูเฮ้ยสูมาหา
ห้องแม่งคือกันเลย
เฮ้ยสูมาหากูแน่ไอ้สัสกูหา
กูเปิดตู้ไว้เลยเปิดทุกตู้
บอกมาดมึงอยู่ใกล้กูอ่ะบอกมาดมึงอยู่ใกล้กูเห็นปะเพราะจอกูสั่นตลอดเลย
กูไปหา กูไปหา
กู
จอกูสั่นตลอดเลย
ฟังกูบอก
แม่งเอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ฟังกูฟังกูฟังกู
มัน
กูวิ่งอยู่
กูไป
ไปแล้วมันแลนผ่านไปแล้วมันตามดาวไปแล้ว
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่ อยู่ไกลกูอ่ะ
เออมันนำดังไปเลยเมื่อกี้นี่เป็นนางแขกเลย
โอ้ไม่ทันว่ะเข้าตู้ก็ตายบอส
บอกเว้ยมันเห็นมึงก่อนอ่ะ
มันต้องรอแบบ
เออจบละ แม่งเอ้ย เฮ้ยแต่ผีเสื้อมันบ่เฮีย
เฮ้ยสูฟังกูจะสัว
งั้นก็ตายเรื่อยๆเลยดิรออะไร
ฟังกูจะสัวกูขึ้นไปหาสู้ก็ได้แหม
มึงตีดักโต
ขึ้นอะไรมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
มันดักเพื่อนกู
เฮ้ยหรือมันไม่ได้มีตัวเดียววะ
แต่ว่า
มีตัวเดียวมีตัวเดียว มีสองตัววะไอ้เหี้ย
เออว่ะชั้นหนึ่งกับชั้นสองไอ้เหี้ย
เฮ้ยผู้ใดเปิดตู้อะไรวะ
กูเปิดไว้เนี่ย
กูกู
เปิดไว้ให้จู
กูกูเบอร์เอง กูเบอร์บอส
อีหลีว่ะมีสองสั้นกูตายแล้ว
มันมาหา
เฮ้ยกูจะพิเศษก็
โอ้มันแล้วผ่านกูกูประกล้าออกไปละไอ้เหี้ย
ไอ้เฟียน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 ฟังกูจะสัว
บอสกูชัวร์ละมันมีสองโซ่
กูบอกแล้วมันไม่ซองโต
ว่าไง
ไอ้เฟียนไอ้เฟียนบอส ฟังกูจะสัว มันมีผีเสื้อแอบพร้อมเด้อ
เฮ้ยมีผีเสื้อลูกิลี่พร้อมว่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันแอบไม่ตู้ยังมาอย่างเงี้ย ไอ้สุกูจะขี้
ฮะ
กูจะกุญแจแล้วกูจะกุญแจแล้ว
ได้ขี้แมงบ่ขี้บักสัตว์
เฮ้ยคีอะไร
ขี้ห้องน้ำ
คี
เดี๋ยวจะขี้มันอะ
เปล่า ห้องน้ำปะ
แล้วกูจะขี้ ถ้าซ้ำบน
อ้าวโดนโดน
ไอ้ขี้กูเหี้ยไอ้สัส
คีคีอะไร
อ้าวตายละขี้เฮีย
ไอ้ เฮ้ยสุดจะมีคนเอาขี้ซอยกูไหม
เอาขี้ซอยมึงยังไงกู
กลัวผีเปิดประตูไปเลย
ตู้กู ตู้กูจ่อสั่นตลอดเลย
บักแกบักแกบักแกตายมาหากูไอ้สัวบักแกได้มันมีสีมาหากูเนี่ย
กูอยู่ชั้นแรกกูอยู่ในห้อง สหรัฐอเมริกา
โอเค
เอาสู้เอ้ยจอกูสั่นอีกแล้ว
โอเคจะมาอยู่ แต่เฟียงสหรัฐอเมริกา
เดี๋ยวมึงกลับมาตรงทางเริ่มแรกก่อน
ไม่ติดตามแบบ เฮ้ยเฟียนเฟียนทางหน้ามากลับมากลับมาโอเคมา
สวย
กลับมากลับมากลับมามาสู้กูเนี่ย
บอสมึงออกมาเร็วดีเลย
ไอ้เฟียน
มันมาหลบตู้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 
ไอ้เฟียนไปไหน เฟียนไปไหน
ไอ้เหี้ยไผถึกแดกวะ
หลบตู้มึงเข้าไปเลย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 
กูแตกเขาถูกทั้งตาย
ไม่โดนแดก
บอสมึงออกมาหนีเลยกูอยู่ชั้นแรกกันเนี่ย
เฮ้ยเฟียนมาเอากุญแจซอยกูเลย
เฮ้ยจ่อสั่นอีกแล้วจ่อสั่นอีกแล้ว
เอา
มึงออกมา อะไรกุญแจอยู่ไหน
เอาเฟียนเหรอ
กูเข้ามาละ
เฟียนก็ใส่ ไม่ใส่
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไหนมึง
กูเข้ามาแล้วอยู่หม่องผีอ่ะ
กูไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้
ตรงไหนวะไอ้เฟียนอยู่ตรงไหน
กูเข้ามาแล้วอยู่ล็อบบี้เอ้ยบ่แม่นล็อบบี้อยู่ในเนี่ยหม่องจูผีอ่ะ
สูมาหา สูมาหากูแน่ สูมาหากูแน
ฮะ
่
พอกูถือผีได้อีกแล้ว
ไหนวะ เปียงมึงเฟียนมาสู้กับกุญแจหน่อย ตอนนี้คนเอากุญแจ
อะไรมันอยู่ใส
ตามมาก่อนตอนนี้คนเอากุญแจแบบตอนนี้คนหลอกขึ้นไปมันได้ไหม
มึงอะต้องมาหากูก่อน
มีห้องยัง
อ๋อเดี๋ยวมันอยู่ห้องมันอยู่คนละห้องเหรอโอเคโอเคบอลมึงใจเย็นก่อน
มันจะมีห้องนึงใส่กุญแจไหมมันจะให้คนนึงขึ้นไปมันได้แต่อย่างน้อยมึงต้องได้ขึ้นไปไอ้บ่แม่เฟียน
บอลมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ยกูอยู่
มึงออกมาจากชั้นสองซะ
จอสั้นอีกแล้ว
มึงอยู่ใกล้บันได
กูอยู่ใกล้ทางขึ้นเลย
ไปแล้วไปแล้วไป มึงโดนตามกูไปละ กูไป
ไอ้มันตามกู
เราเก็บเลย
ไอ้มันตามกู
ไม่ใส่มา
กู
หัวใจใส่
มันตามพอมึงเกิด
อยู่ตรงกูขึ้นมาตรงบันไดแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยจะมีล็อกเกอร์อยู่
โอเค
เอาบอกบอส
จอกูสั่นเลยละมึงตายป่ะ
เอ้ยจอกูสั่น ได้ยินเสียงปิดตู้
ผีคงเปิดประตูไปเลยหรอกเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าฝ่าผีมันใกล้
มากูได้กุญแจละ
ผีใกล้กู
กุญแจอะไรวะเนี่ย
ผีใกล้กู
เฮ้ยกุญแจสองสวย
เฮ้ยใกล้กูมากซูม จอซูม
ผีเข้าห้องมาได้หรอกเนาะ
ผีไปแล้ว เฮ้ยมาด
ไปเปีย
ปิดปิดปิด
ปิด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 
ปิดดิ
ปิดไป
โอ้กูแตก
ไอ้เหี้ย
บอกมา
กูโดนไล่อีกแล้ว
ตายคาตู้สองบักเลยไอ้สัส
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ย บักมาดบักสัส
ปีกมันปิดประตู
ตาย มึงอะเปิดไอ้เหี้ยกูจะกดปิดแหละ
กูปิดเร็วกูปิดเร็วไอ้สัส
เฮ้ยสูเข้าห้องก็ได้เว้ยเข้าห้องง่ายกว่าเสือกูก็ต้องขอรู้ตู้
มันเข่าบ่ทันเลยสัส
กูตายคาตู้เลยไอ้สัส ตายคาตู้เลย
กูนึกว่าผีสัตว์
กูตายคาตู้เลยเหี้ย
ตกใจบังเฟียน ตกใจบังเฟียนเหี้ย ไอ้เหี้ยเฟียน
ผีมาผีมาผีมาเฮ้ยเบิ้งเอ้า
นี่แตกนี่ตัวนอนเลยนอนเลยท่าตายโหดเซ็กซี่ เห็นหน้า
กูแตกคนเดียวอ่ะ
กู มึงแลนมาทัน
อ๋อแต่ว่าผีเข้าห้องไปเลยเปิดห้องไปเลย
เฮ้ยซูมซูม หนาซูมหนาซูม
เปิดห้องไว้ที่ห้องเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแลนผ่านหนากูเล
ไอ้เหี้ยแม่งตุก เหี้ย
ย
กูนึกว่าเป็นยิงไว้ไอ้สัส
มาดมาดมาด มึงอยู่ใส่มาด
กูอยู่ตู้เก่ามึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดถ่ายเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเจียเข้าไป
ตู้กูซ้อน ยิงไว้
เดี๋ยวกูแลนไปเดี๋ยวกูแลนไป
ยิงไว้อยู่ตู้กู
กูอยากรู้ว่าผีเข้าห้องเลยปะ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้มันถือตายเออ
หัวหัว หัวมันติด มึงอาซ่าเกินเลย
แต่เมื่อกี้เฟี้ยง เออเฟี้ยงมันถ่ามันถ่าเลย
ไป เปิดไว้เปิดไว้มาด มาดเปิด เปิดมาดปิด
ไอ้พวกเหี้ย มันมาละมาละ
จอสัน
ผมเฟี้ยงเนี่ย
สัน สันสันจัดเลย หยิบแล้ว มาดไปหาตัวอื่นมาด
กูจูไคยูลงมาเลย
เฮ้ยกูเห็นมัน
ไอ้เหี้ยรู้กูแด่แอปพี
เฮ้ยมาดมังแลนออกมาเลี้ยวขวาตามทางมามีล็อกเกอร์สองล็อกเกอร์พุ่น
แอปอะไรบ่รู้
แต่แบบ
มึงยานเหรอ
เฮ้ยกูได้ผีเสื้อ
สวย
อันแมปอะไรอ่ะกูไม่รู้ กูไม่เล่นตามผมมันนะ
อุ้ยเหี้ย
ออกเหี้ยอะไรล่ะออกก็ได้เลยใหม่ดิ โอ้โห พวกมึงเงียบกันจังฮัลโหล
มึงมาดิบอกมานะ
กูแตก
<laughs> กูเตะ
กูถึงดักไอ้สัส
โดนดักตู
เฮียโดนเป็ดโดนเป็ด
อ้าวสุยใส่ตอนนี้
อยู่ในใจ
กูได้ผีเสื้อมาละ
อยู่ในตู้
<laughs> ใส่ตู้
ไอ้เหี้ย
เนี่ยจอกูสั้นอีกแหละ เฮ้ยบอกมาพอมึงเข้าตู้กูกันบ่ตู้แรกอ่ะมึงเลี้ยวออกมามึงย่างมาเลี้ยวขวาโค้งกลับมามันเป็นโค้งกลับพุ่งมาเลยเว้ยมันจะมีตู้อยู่
พอผีเสื้อละ
ไอ้เหี้ยตัดเลยโอ้ ไม่มีโอกาสเขาตัวเลย
<laughs> มีโอกาสเข้าตู้
ไอ้สัสไม่มันดักขาด
เฮ้ยได้ผีเสื้ออีกแล้ว
โอเค
เหลือผีเสื้ออีก6ตัว
หนึ่ง
กูต้องการที่ไปเปิดประตูเนี้ย
อ๋อสัตว์ ประตูอะไรวะ
กูต้องการเอาขี้ไปเปิดประตูไอ้ประตูทางไอ้ตรงห้องแรกได้ไหมไอ้ตรงทางเฮ้ยชิบหาย
ประตูอะไรวะ อะไรวะ
ผู้ใดมันอยู่ไกลกว่าเนี่ย
จอซานเฮ้ย
ไอ้ขี้มันดักขาจะกูว่า ซึ่งตีน
เฮ้ยนี่กูเปิดห้องที่ไม่มีกุญแจได้ละ
เปิดไปว่าโอเคสวย
เอ้ยไอ้มันจะมีอันอะไรฟ้าๆแมันบ่อยู่หน้าห้อง
จะได้ ฮะอะไรฟ้า
ห้องอะไรวะผู้ใดเปิดห้องไว้วะ
กูเปิดไว้ทุกห้องเลย กูอยู่ชั้นสองตอนนี้เฮ้ย
เปิดกระเคีย
มึงหันหลังมาบอส
โอ้ยกูเห็นแล้วกูได้กุญแจสามแล้ว
เย้
อุ้ยสวย
อุ้ยเฮียตกใจไอ้สัส
เติมกุญแจ สวยกูจะออกมาจะขี้แม่งเลยดักจะขา
ไอ้ยพวกกระจอก
โอเคดีไปแล้วมือเขา
โอ้ยกูโดนไล่แล้ววะ
ปิดปิด
โอ้บอทันว่ะ
แตกไอ้เฮียแตก
ผมเป็นแตก
เป็นแตก
ผีมันแลนเร็วกว่าเฮาเว้ย
เออมันเร็วกว่าเฮา
เอาจุดสำรวจไปกับบ่ เอาจุดสำรวจไปกับบ่
ยัง
ยัง
กูสำรวจได้แค่ซีกซ้าย
ตอนนี้กูต้องการขี้วันก่อน
บอดแมงอยู่ในห้องรัวๆเลย
กูต้องการขี้หนึ่งตอนนี้
เออขี้หนึ่งมันอยู่ใส่วะ
ไอ้ขี้สาม
ขี้หนึ่งมันอยู่
ต้องการขี้
อยู่ชั้นล่างเดี๋ยวกูหาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักไหนอยู่ในห้องน่ะ
กูเนี่ย อีเคมีโควิด-19พร้อม
ฮะ
มีโควิดพร้อมไหมเป็นรูปไหม
อะไรวะโควิด-19
เฮ้ยมามึงมานี่
มึงอยู่ใส่
เวียนล็อกเกอร์ไหม
มึงอยู่
แม่งเอ้ยผี
พุ่
ก็เกิด
อีกแล้ว
นพุ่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 น
ไป
แง้มซ้ายล็อกเกอร์ไหม
ไปไหม ไปอยู่ไปอยู่
ไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไป ไอ้ใจบ่ดีวะ
เฮ้ยกูว่ามันอยู่หม่องนี้แหละ ข้างล่างอ่ะข้างล่างบันไดกูลงมาดิ กุญแจหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยแล้วประตูน่ะอะไรประตูอะไรมันเขียวๆอะ
หากุญแจยิงก่อนตอนนี้
บอกมาอยู่ใส่วะ
กูอยู่ห้องไหนกันไอ้ตัวต้องเกิดมึงบอกกูสิไปอ่ะเห็นกูว่า
อ๋อไอ้นั่นกุญแจยังนะ มีกุญแจปะ
ไม่กูอยากดูว่าทางสองสูสำรวจเบิดระบอบเนี่ย
บอบอบอ
บอตอนนี้กูกำลังสำรวจชั้นหนึ่งอยู่
อ้าไอ้สัตว์กูแตก
อ๋อ
ไปแล้วบอย
แตกแม่บอกเวีย
ตู้เจ้าของ
นแขนเสียมอยู่ในตู้
ไอ้เหี้ยไอ้สัส บอสแบบมัน
มาเป็นเรียมา
มาเป็นมูดูบอส มาเร็วบอส ให้สุด
มาปิด ไอ้เหี้ย
สำรวจเบอร์กลมแม่สูสำหรับไม่ได้ของแจ้ของนะมันสิบ่โจ๊กไป
เฮ้ยผีเข้าห้องก็ได้อ้ายกระจอกเอ้ย
เปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยของไม่
พี่อยู่หน้าห้องกูเลย
โอเคเจอผีเสื้อแล้ว
เฮ้ยอะไรเฮ้ยผีเสื้อน ผีเสื้อนขาว
สิบแล้วสิบแล้ว
สวยสวย
ได้สิบแล้ว
เย้สวยสวยโอ้โหผีเสื้อชิ้นแรกของกูทั้ง13ชิ้น
มีสามอัน
มีล็อกเกอร์ปะวะแถวเนี้ย เสียงอะไรวะ
ผีมันอยู่กับกูอะมันมาไปเลย
เอ้ยมัน
อยู่ชั้นล่าง
ทำใจ คือจังกูใจเฟียนมึงรักขากูสั่นนะ
โอ้ตายว่ะ
อ่า
พี่ ผีสั่นใจดินเฮ้ย
โอ้
มันอยู่หม่องบันไดนะเว้ยผีอะ
ไอสัตว์ในนาฬิกาที่กูเห็นตอนนี้ตี 3แล้วไอ้เหี้ย ไอ้จอซันวะ
มันแหม มันแหม
<laughs> มันแหม
นี่ผม
ตีตู้ใกล้ๆกูเลย
ซีสู
กูจะ โอเคสั้นบนกูสำรวจไปแล้ว
ก็เหี้ยล่ะ
อ้าวต้องหากุญแจ อ้าวต้องหาคีย์มันกูสำรวจไปแล้วมันจะอยู่ประตูเดียวแม่คือใช้กุญแจนึง เฟียนใส่เฟียนกูจะ
กูสำรวจชั้นแรกเกือบจะเบิร์ดเลยมันบ่เห็นเลยอะ
มึงใส่เฟียนตอนนี้กูมาสั่งแรกแล้ว
อยู่ชั้นแรกเลยกูสำรวจเกือบจะเบิร์ดละ
เฮ้ยสูสูนี้กูเบิดแล้วเอ้ย
บอลมันลงมาชั้นแรกซะ
สุดท้ายสูก็ต้องบอกมาตายอยู่บ่
บต้องมาตายกูมาสั่งแรก
เฮ้ยกูใส่ขี้
กูสำรวจไปข้างนอกก่อน
ขี้สามเราก็เหลือแต่ขี้สอง
ขวาสั่งแรกก่อนสัว
ขี้สองมันใส่ตรงไหนใส่สั้นสอง
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยขี้
เขาต้องหาคีย์
ต้องใส่ขี้สองขี้สองมันใช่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 ตรง
กูมีคีย์สองเว้ย
ตรงไหน
กูก็มี
มึงอยู่ชั้นสองกันปะ
ใส่ตรงไหน
ใช่ใช่อุ้ยอะไร
เนี่ยกูโดนดักอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแห่อะไรวะ โอ้โหตรงนี้เลย หูขวา เนี่ยเนี่ย
สวยไปละ
เนี่ย ยางมันเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวทาง สั่งแรกสู้สำรวจไปแล้ววะ
ขึ้นไปชั้นสองแล้ว
กูอยู่ห้องนักเรียน
แม่งเอ้ย
เอาโดน
ไม่เปลี่ยนรู้ว่าสั่งแรกสู้สำรวจไปแล้วบ่ไหม
เหี้ยเสียงอยู่หูข้างหูขวากูเลยอ่ะ
ไอเฟียนสั่งแรกมึงสำรวจไปเลยบ่ทุกของแม่นบ่
หมดแล้ว เดี๋ยวนะเขายังไม่ได้ไปสำรวจ หม่องอื่นเลย เออเดี๋ยวกูสำรวจห้องโถงก่อนดีกว่า
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยสูสูขึ้นมา
ห้องแมงอยู่ซื้อห้องกับไปหมดเลย
สูขึ้นมาชั้นสองแม่นบ่ สูตรงมาทาง
กูขึ้นไม่ได้
เอา
กูขึ้นไม่ได้เหี้ยยัดขากู
จอกูมันสั่นตลอดเลยอ่ะกูออกไปยังไงนี่
ออกไปเลย
ก็เดี๋ยว
พอต้อง save ไปเสื้อกูเพราะงั้นเราก็ต้องตายอยู่ดี
ขี้สองอ่ะ
ที่สองอยู่หม่อง ทางห้องทางขึ้นบันไดเลยอะ มึงต้องลงไปข้างล่าง
เออจอสั่น
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอที่นึงแล้วสัส
เฮ้ย
อยู่ใส่
นี่ใส่
ไอ้อยู่ตัวห้องอยู่ห้องแรกไอ้ห้องไอ้ฝรั่งเศสไอ้สหรัฐ
มันอยู่หม่องใด
ฝรั่งเศส
เออสหรัฐ
ฝรั่งเศส
อยู่ชั้นอะไรอยู่ชั้นสอง
สั่งแรกกูเจอแล้วเอ้ซูบอกไกก็ได้มาเอาซอยกูเนี่ย
กูโดนไล่กูโจ๊กให้มึงอยู่เนี่ย
โอเคสวยกูไปแล้ว
เออสหรัฐเหรอ แสดงกูตาทัวเอง
ไม่กูเซอร์ไวบักเดียวเอาวะ สั่นสองนี่ เออกูพอมัน
เออดิ
ไอ้ที่เป็นยิงไว้ไอ้สั้นสร้างสอนเนี่ยสร้างสอง
Don't be late don't forget your Spanish book คืออะไรวะ Spanish card
จิกแรกจิกเพ่
เอ้าเอ้า
เยี่ยพี่เสื้อ
Reconnect
เอ้าเฮียมึงหลุด ไอ้เอ้ย
เอ้า
โอ้
โอ้
บอย
ย
ไอ้เหี้ยกูได้11แล้วไอ้สัส
มัน reconnect อ่ะเฮ้ย
กูเปิดเป็น
เป็นคือกูเลยเกมโง่ไอ้เฮีย
กระจอก
เฮ้ยได้12เลยเนี่ย
อีกอันเดียวอีกอันเดียวเองแม่วิ่งโคตรไม่
กูไปเห็นกุญแจ
เอ้า เอาคนมาสัว